Ulanzi Thailand นะครับผมพบกันอีกครั้งวันนี้มีสินค้ามาใหม่อีกแล้ว ตัวนี้เป็นขาตั้งแบบ monopod ซึ่งจริงๆ Ulanzi เนี่ยมี ยี่สิบสามสิบ รุ่นละ ไม่เข้าใจเหมือนกันออกมาเพิ่มทำไม แต่ก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือ MT เจ็ดสิบแปด จุดเด่นนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น monopod แบบ Quick Release เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Quick Release แบบไหนรูปแบบยังไง แกะกล่องมาเลยหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้นะ ค่อนข้างใหญ่แกะมาก็จะมีโฟมกันกระแทกแล้วก็ตัวคู่มือ อ่ะคู่มืออย่างนี้นะครับมีปัญหาจริงๆอ่านคู่มือนะจะมีรายละเอียดบอกการใช้งานยังไง แกะออกมาเลยมาดูที่ตัวมันเลยนะตัวมันเนี่ยจะเหมือนกันรุ่นอื่นเลยก็คือเนี่ยเป็นด้ามสีดำแล้วก็มีหัวรุ่นนี้มีรีโมทให้ด้วยรีโมทบลูทูธตรงนี้ซึ่งตรงเนี้ยรีโมทมันเนี่ยสามารถเปิดได้นะอ่า open ออกมาได้เปิดมาได้จะมีเขียนให้ open เนี่ยเปิดได้ก็คือใส่เป็นถ่านเป็นถ่านกระดุมเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วก็จะมีตัวที่เก็บรีโมทอยู่นี้ด้วยตัวด้ามมันเนี่ยถ้าดูภายนอกนะครับจะใกล้เคียงกับตัวนี้ MT เจ็ดสิบเก้า คือง่ายๆแทบจะเหมือน MT เจ็ดสิบเก้า เลยแต่ที่ไม่เหมือนก็คือจุดใส่รีโมทนะครับก็จะมีหัวที่มันจะแตกต่างทีนี้ตัวไม้มันนะครับวิธีการดึงให้เราหมุนตรงนี้ออกก่อนสีแดงๆเนี่ยบางทีเนี่ยเรากางออกไม่ได้นะหักนะครับต้องหมุนคลายออกก่อนแล้วกางขาตัวนี้ออกสำคัญเลยนะไม่งั้นหักเลยนะครับถ้าเราไม่หมุนคลายตัวนี้ออกก่อนอ่ะคลายออกเสร็จแล้วเราก็จะกางได้หน้าตาจะประมาณนี้ตัวนี้ยืดได้เจ็ดระดับก็คือมีเจ็ดข้อนะครับเป็นระบบ free lock เลยอ่ะเจ็ดข้อตัวนี้ความสูงมันเองเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรซึ่งถือว่าสูงที่สุดละในไม้ monopod ของ Ulanzi ตัวนี้สูงสุดเลยนะตัวด้ามค่อนข้างแข็งแรงตัวนี้รองรับการใช้งานกับมือถือได้เลยในเซ็ตมันจะมีหัวจับมือถือหน้าตาแบบนี้มาให้ซึ่งดึงขึ้นมาได้อย่างนี้ใส่มือถือได้เลยในตัวนะครับผมทีนี้ Quick Release ของมันคือ Quick Release ยังไงในกรณีที่เราจะใช้งานเนี่ยครับใส่งานกับกล้องตรงนี้จะมีหนึ่งต่อสี่อ่าอย่างที่บอกตรงนี้มีหัวจับมือถือให้เลยในเซ็ตมีเกลียวหนึ่งต่อสี่ตรงนี้ให้ด้วยเกลียวหนึ่งสี่เนี่ยคือต่อพวกกล้องได้เวลากดปุ๊บสามารถดึงเพจของมันเนี่ยออกมาได้เลยอันนี้คือเพจหนึ่งต่อสี่ซึ่งเราก็สามารถใส่กล้องไว้เลยเวลาใส่เราไม่ต้องหมุนละกดเข้ามาเลยเหมือนกันสมาร์ทโฟนตรงเนี้ยจะมีปุ่มให้กดเหมือนกันกดปุ๊บแล้วก็ดึงหัวจับมือถือออกมาได้เลยใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้ทีนี้กลับกันหัวจับมือถือมาใส่นี้ได้ไหมใส่ได้อ่าดึงออกได้นะอ่าเหมือนกันเพจตรงนี้ก็ใส่นี้ได้ตรงนี้ถามว่ามันดียังไงก็สะดวกมากสำหรับคนที่ใช้กล้องกับมือถือเงี้ยบางครั้งเนี่ยใส่กล้องแล้วใส่มือถือเพื่อจะอ่านบทอ่านอะไรเงี้ยสามารถทำได้นะมือถือเนี่ยสามารถยืดได้แข็งแรงนะครับใส่พวกหน้าจอใหญ่ๆได้เป็นระบบคลิปล็อกใช้งานแนวตั้งแนวนอนได้นอกจากนี้ตรงนี้ปรับหมุนองศาได้เราสามารถตั้งองศาตรงนี้ได้แล้วหมุนล็อกได้ตรงนี้พิเศษหน่อยจะมี knob ตรงนี้รุ่นอื่นจะไม่มีคือตรงนี้สามารถ pan ได้ในกรณีใช้งานกับกล้องเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ครับที่จับมือถือเนี่ยเป็นเหมือนแขน handheld ได้คือมีตัว pan มาให้ด้วยในตัวสเปคคร่าวๆวัสดุตัวขาทั้งหมดเนี่ยเป็นอลูมิเนียมบางจุดตรงเนี้ยพวกหัวพวกนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส ตัวข้อยืดได้เจ็ดระดับโหลดรับน้ำหนักสูงสุดได้ที่หนึ่งกิโลกรัมตัวขาเวลาหดสั้นสุดเนี่ยสามสิบแปดเซนติเมตรยืดสูงสุดหนึ่งร้ ร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรตัวนี้น้ำหนักทั้งหมดเลยเนี่ยรวมกันแล้วอยู่ที่หกร้อยห้าสิบเก้ากรัมซึ่งถือว่าหนักนะเพราะอย่างที่บอกตัวมันจะเหมือนพวก เอ็ม ที เจ็ดสิบเก้า ขาเป็นโลหะค่อนข้างแข็งแรงด้านล่างขาก็จะมียางกันลื่นให้เหมือนเดิมตรงก้านตัวนี้จะไม่เหมือน เอ ที สิบ นะตัวนี้ก้านตรงนี้จะเป็นพลาสติกอยู่นะครับยังไม่ใช่โลหะก็คือจริงๆตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกล้องมากอาจจะเหมาะพวกกล้อง compact กล้องตัวเล็กแล้วมือถือแต่ใครที่ต้องการขาที่มีความสูงปรับระดับได้ไม่ใช่หัวบอลนะตัวนี้จะเป็นลักษณะปรับอย่างนี้แล้วก็ pan ตรงนี้ได้เจ้า เอ็ม ที เจ็ดสิบแปด จะประมาณนี้ใครต้องการขาจับมือถือแต่สูงๆอ่ะแล้วใส่กล้องตัวไม่ใหญ่มากตัวนี้รองรับได้ถึงสเปคบอกว่าหนึ่งกิโลแต่ผมลองดูแล้วนะถามมันรูดไหม อ่าเวลาใส่กล้องหนักๆโลนึงจริงๆมีรูดไหมทิ้งไว้นานมีรูดแล้วก็พวกจุดตรงนี้นะครับถ้าบางคนบอกเฮ้ยมันจะไม่เหมือนเรื่องอื่นคือไม่มีช่อง hot shoe จริงๆมีนะครับไอช่อง hot shoe ตรงเนี้ยที่เราสไลด์ออกมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามารถใส่ hot shoe ขา hot shoe ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไมค์ไฟสามารถใส่ได้แล้วก็ตรงหัวจับมือถือสามารถไปต่อขาตั้งตัวอื่นได้ข้างล่างจะมีเกลียวหนึ่งต่อสี่ให้ด้วยสมมุติว่าเราไปต่อกับไม้ตัวเล็กแล้วต้องการมาต่อตัวนี้ก็คลายเกลียวออกแล้วก็สไลด์เข้าตัวนี้ได้เลยประมาณนี้สำหรับ เอ็ม ที เจ็ดสิบแปด ใครกำลังหา monopod ตัวใหญ่ๆสูงๆมีรีโมทบลูทูธในตัวเจ้าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับ เอ็ม ที เจ็ดสิบแปด ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม